ทีนี้มาคุยถึงเรื่องของ การพนันขันต่อหรือว่าผีพนันเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยครับ นายอุทิศนี่เป็นสามีของนางสมจิต มีทายาทด้วยกัน3ชีวิต จะว่ากันไปแล้วนายอุทิศคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้ไม่อิ่มในกามมาก่อน ก่อนที่จะได้แต่งงานกับนางสมจิตเขาเคยมีเมียมาแล้วไม่รู้กี่คน แต่ก็อยู่กันได้ไม่นานก็ต้องเลิกแยกทางกันไป นั่นก็เพราะว่านายอุทิศเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็เป็นคนชอบเล่นการพนัน วันๆจะคลุกอยู่ในตามแหล่งการพนันโดยนายอุทิศจะแบ่งเวลาเข้าบ่อนพนันวันจันทร์วันศุกร์และก็วันเสาร์อาทิตย์จะเข้าสนามม้า ครั้นเลิกจากสนามม้าก็จะแวะเข้าบ่อนตามแหล่งสถานที่เปิดเล่นทั่วไป นักพนันทุกคนจะรู้ดี ว่าแหล่งพนันเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง คนพวกนี้จะรู้กันแล้วก็ส่งข่าวถึงกันตลอดเวลา นายอุทิศเป็นนักพนันตัวยงที่รู้จักของนักพนันทั่วไป ถึงจะไม่เป็นนักเลงแต่ก็อย่าแหยมถึงไหนถึงกัน หากจะบูกันก็ไม่มีวัน ส่วนมากนายอุทิศไม่ค่อยจะไปมีเรื่องกับใครในบ่อนเพราะว่าเขาเป็นคนใจถึงเรื่องเงินเรื่องทองเท่าไหร่เท่ากัน ขอให้มีนี่ไม่อั้นนะโดยเฉพาะเรื่องเที่ยวไม่น้อยหน้านักเที่ยวรายอื่น ทำตัวเป็นเสี่ยกระเป๋าหนักกับนักร้องและพนักงานเสิร์ฟทิปเงินกันเป็นว่าเล่นทีเดียว ในบ่อนการพนันทั่วไปจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่เลือกวัยแล้วก็อายุ เพราะทุกคนก็หวังอยากจะรวยทางลัดเหมือนเหมือนกัน ก็กล้าเสี่ยงที่จะยอมทุ่มเงินเล่นพนันบางรายถึงกับยอมพลีกายให้กับเจ้าของบ่อนหรือว่านักพนันด้วยกัน เพื่อแลกกับเงินเพื่อจะมาทุ่มเล่นการพนันจนหมดตัว โดยทั่วไปแล้วบ่อนการพนันจะรับจำนองทรัพย์ของบรรดานักเล่นหน้ามืดทุกประเภท เพราะว่าทั้งเจ้าของบ่อนกับคนเล่นด้วยกันเข้าใจหัวอกแล้วก็มีความมีน้ำใจระหว่างกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถึงจะอยู่ในวงจรสังคมนี้ได้ เมื่อผู้ใดเล่นการพนันจนหมดตัวแล้วหากมีทรัพย์สินในตัวก็สามารถที่จะนำไปจำนำกับเจ้าของบ่อน เพื่อแปลงสินทรัพย์เป็นทุนไปเล่นต่อ แล้วก็ทรัพย์เหล่านั้นก็จะมีวันกำหนดมาถ่ายถอนคืนอีกด้วย ที่นี่นักเล่นการพนันส่วนมากแล้วจะมีเครดิตเชื่อใจกันไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพย์ที่จำนำไว้ คล้อยหลังไปไม่กี่วันก็สามารถที่จะมาถ่ายถอนทรัพย์ที่จำนำไว้คืน ที่จะปล่อยให้ทรัพย์หลุดมือไปง่ายๆนั้นไม่ค่อยจะมี นายอุทิศนี่เป็นนักเล่นการพนันฝีมือระดับชั้นเซียนคนหนึ่ง ที่เซียนนักเล่นคนอื่นจะตบตากินได้ยากไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะโกง นอกเสียจากเขาจะรู้เห็นเป็นใจกับเซียนฝีมือ ถล่มกินนักเล่นคนอื่นชนิดแทบหมดตัว ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ก็มีอยู่แล้วในบ่อนระดับกลางแล้วก็ระดับเล็ก ส่วนบ่อนใหญ่ๆนั้นไม่ค่อยจะมีให้เห็น นายอุทิศเป็นคนค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเสมอ นักเล่นผู้หญิงมือหนักกระเป๋าตุงเห็นนายอุทิศแล้วก็มักจะใจอ่อนหลวมตัวให้ทอดสายตาให้เขาเป็นประจำ เขาเป็นคนไม่เลือกมากเห็นใครเสนอตัวแล้วตะครุบเลย เขาจะเลือกคบผู้หญิงเป็นบางคนเท่านั้นถือว่าเป็นกำไรชีวิตดีกว่าอยู่เปล่าๆมีผู้หญิงในบ่อนหลายคนที่นายอุทิศพาไปนอนด้วยตามโรงแรมแถมก่อนนั้นจะกลับบ้านเขายังได้เงินจากผู้หญิงคนนั้นติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือว่าเข้าบ่อนเป็นรางวัลอีกด้วย นายอุทิศคนนี้อายุ37ปี นักเล่นการพนันตัวยง เข้าบ่อนครั้งใดก็มักจะมีเงินติดตัวกลับออกมาทุกครั้ง จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็กิเลส แต่ก็มีบางครั้งที่เขาหมดตัวถึงกับจำนองรถที่ขับมาบ่อนเนี่ยให้กับเจ้าของบ่อนหรือว่านักเล่นด้วยกันเพราะว่าการพนันมันเหมือนกับการเสี่ยงโชคซื้อหวย มีทั้งดวงดีและดวงซวยปะปนคละเคล้ากันไป แต่ขึ้นชื่อว่านักเล่นอาชีพแล้วเขาไม่แคร์กับเรื่องดวงมากเท่าไหร่ มักจะถือชั้นฝีมือมากกว่า หากแต่กับการพนันม้านั่นแหละถึงจะเชื่อเรื่องดวง เคยมีเหมือนกันที่นายอุทิศเล่นการพนันได้เป็นแสนแสนบาท เพราะว่าเขาเป็นนักเล่นและนักเที่ยวเงินก็เลยไม่ค่อยมีเหลือ หลังจากออกจากบ่อนเขากับเพื่อนก็จะพากันไปเที่ยวตามสถานเริงรม ก่อนที่จะพากันหิ้วผู้หญิงไปนอนกกที่โรงแรม เงินจำนวนไม่น้อยที่หมดไปกับการเที่ยวเตร่ของเขา แต่เขาก็ใช่ว่าจะเที่ยวเตร่จนสุดโต่ง เขาจะเจียดเงินก้อนใหญ่ให้กับทางบ้านเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งเขาจะต้องรับผิดชอบไปตลอดชีวิต แต่ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนการพนันก็เหมือนกับการเสี่ยงดวงนั่นแหละ นายอุทิศก็เหมือนกันมาระยะหลังๆเล่นการพนันไม่ค่อยจะได้เงิน ถึงกับต้องนำเอาที่ดินแปลงหนึ่งไปจำนองกับธนาคาร แบ่งให้ทางบ้านเก็บไว้ส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเขาก็เอาไปเล่นการพนัน ทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้มีเงินจากการเล่นการพนัน แต่เป็นเพราะ โชคไม่เข้าข้างเขา สุดท้ายเงินก้อนนี้ก็หมดไปกับการพนันจนเกลี้ยงข้าวของมีค่าที่ติดตัวเท่าไหร่ขายเกลี้ยง เพื่อนำมาเล่นการพนัน แต่เหมือนดวงของเขาไม่ดียิ่งทุ่มก็ยิ่งจมถอนตัวไม่ขึ้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อนบ้านเอาเงินไปเล่นการพนัน แต่ว่านายอุทิศดวงตกอับเล่นเท่าไรเท่าไรก็มีแต่เสียก็เสียจนมีหนี้สินท่วมตัว เมียเห็นท่าไม่ดีบินไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ส่งเงินผ่านธนาคารมาให้นายอุทิศใช้จ่ายในครอบครัว มีเหรือนายอุทิศจะทำตามสัญญา ที่ให้ไว้กับเมีย เขาก็ให้ลูกและแม่ยายได้ใช้บ้างส่วนที่เหลือเอาไปเล่นการพนันหมดตัวกลับบ้านหน้าเหี่ยวหน้าแห้ง จะรอเงินจากเมียฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนหาเงินตะเวนไปตามบ่อน พอรู้จักเพื่อนฝูงก็หยิบยืมเงินเป็นทุนเข้าบ่อน พอกล้อมแกล้มได้เงินบ้างจากในบ่อนนี้นะแต่ว่าก็ไม่มากครับ ทำให้เขาได้รู้ถึงความลำบากเมื่อไม่มีเงินทั้งนอกและในบ่อน นายอุทิศเมื่อเขาเล่นได้กำไรจะรีบเก็บเงินทุนเอาไว้เพราะว่าเงินก้อนนี้จะต้องเก็บเอาไว้เล่นการพนันในวันต่อไป ส่วนกำไรจะกินบ้างพอหอมปากหอมคอเพราะว่าที่ผ่านมานี่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย มือหนัก ไม่มีเงินคนอื่นช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วเขารู้แล้ววิธีนี้ก็นับว่าพอได้ผลระดับหนึ่ง เงินที่เมียส่งมาให้ทุกครั้งนายอุทิศจะเบิกไป ใช้จ่ายในครอบครัวส่วนหนึ่งก็เป็นทุนเล่นการพนันในบ่อนตามแหล่งต่างๆที่แอบเปิดให้เล่น โดยแต่ละเดือนเมียที่ทำงานอยู่เมืองนอกจะส่งเงินมาให้นายอุทิศครั้งนึงเป็นหมื่น ซึ่งเมียก็รู้ว่าสามีชอบเล่นการพนันก็ยังส่งเงินมาให้ตลอดเวลา แต่สำหรับนายอุทิศแล้วเรียกว่านิดเดียวมีเหรอที่จะพอหย่อนวางเล่นในบ่อนได้ไม่กี่ครั้งเงินมีกี่หมื่นก็หายไปได้ในพริบตาเดียว จนลูกมีจดหมายไปหาแม่ที่ต่างประเทศให้ระงับส่งเงินในนามพ่อ ให้ส่งในนามลูกๆไม่อย่างนั้นเงินไม่มีใช้ในครอบครัวเพราะว่าพ่อเล่นการพนันหนักมาก นั่นแหละถึงได้ส่งเงินมาในนามลูกนายอุทิศก็นึกว่าเมียจะส่งเงินมาให้ก็ได้แต่เฝ้ารอรอรอ จนเห็นผิดปกติเมียไม่ส่งเงินมาให้เหมือนเมื่อก่อนก็แปลกใจสอบถามลูกๆลูกทุกคนต่างก็บอกปัดไม่รู้ไม่ชี้ ทำให้นายอุทิศหงุดหงิดไม่มีเงินไปเล่นการพนัน ก็หาทางออกโดยการเอาที่ดินอีกแปลงที่เหลืออยู่ผืนสุดท้ายไปจำนองกับคนรู้จักกันได้เงินไปหลายแสน ก็แบ่งเงินให้ลูกๆเอาไว้ใช้จ่ายส่วนเงินที่เหลือนายอุทิศก็เอาไปเล่นการพนันในบ่อน ลูกทนเห็นพฤติกรรมของพ่อไม่ไหวที่เอาที่ดินผืนสุดท้ายที่อาศัยอยู่ไปจำนอง ก็มีจดหมายไปรายงานให้แม่ที่อยู่เมืองนอกรู้ เมียถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกที่สามีทำได้ถึงขนาดนี้ ต้องบินกลับมาเมืองไทยแล้วก็ยื่นคำขาดให้นายอุทิศผู้สามีจัดการถ่ายถอนที่ดินคืน แต่นายอุทิศไม่มีเงินที่จะไปถ่ายถอนที่ดินแปลงที่ว่าคืนมาได้เพราะว่าเงินหมดไปแล้ว ฝ่ายเมียก็ไม่พอใจถึงก็ขอแยกทางเดินแล้วก็อาสารับเลี้ยงลูก ทั้งสามชีวิต ทำได้ขนาดนี้อยู่ไปก็ไม่มีความสุขสามีมีแต่ผลาญผลาญผลาญจนหมดทุกอย่าง นายอุทิศก็ยอมรับข้อเสนอของภรรยาไปตามยถากรรมเอาเลิกเป็นเลิก นายอุทิศหายไปนานแต่ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในบ่อนนั่นแหละเพราะเป็นอาชีพที่นายอุทิศเลิกไม่ได้ขืนเลิกเมื่อไหร่ก็อดตายทันที แต่เขาก็ยังพอมีโชคอยู่บ้างบังเอิญไปพบกับผู้หญิงที่ปล่อยเงินกู้ในบ่อนแห่งหนึ่ง มีความสนิทสนมกันมากถึงก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน ก็ตกลงใจที่จะอยู่กินกันฉันผัวเมียอย่างออกหน้าออกตาเป็นที่เปิดเผยในสังคม และผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ม่ายลูกติดเลิกกับสามี ทั้งสองก็มาเช่าบ้านอยู่ การปล่อยเงินกู้ในบ่อนนั้นงอกงามดีจนสามารถซื้อรถเก๋งคันใหม่ป้ายแดงมาขับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิตนายอุทิศถึงจะเป็นนักเล่นการพนันชั้นเซียนก็ตาม สิ่งที่เขาจะลืมไม่ได้นั่นก็คือเข้าวัดและทำบุญทำทาน แม้กระทั่งบริจาคเงินซื้อโลงศพก็ยังเคยแล้วก็บริจาคบ่อยครั้ง งานกุศลนี่ขอให้บอกนายอุทิศไม่เคยปฏิเสธ ยินดีที่จะให้ความร่วมมือเพราะถือว่าเป็นเรื่องของการทำบุญทำกุศล ทำบุญควรจะได้บุญและก็กุศลบ้างไม่มากก็น้อย แต่เงินที่ทำบุญเป็นเงินที่ได้มาจากการพนันทั้งสิ้น แต่ผู้รับไม่รู้เลยว่าเป็นเงินผิดกฎหมายเพราะถือว่า ผู้มาทำบุญถวายให้ก็รับไป ต่อมานายอุทิศได้รับกรรมที่ทำไว้ บ้านที่เช่าอยู่ถูกเพลิงไหม้พร้อมกับรถเก๋งแล้วก็ทรัพย์สินของมีค่าในบ้านถูกไฟเผาผลาญหมดเกลี้ยงแทบหมดตัว ครับถึงนายอุทิศจะทำบุญทำทานมาตลอด แต่บาปที่ทำไว้ในอดีตในทางไม่ดีนั้นได้สนองย้อนกลับมาหานายอุทิศ นั่นเป็นเพราะชีวิตของเขาจมปลักอยู่แต่กับอบายมุขถึงจะทำบุญอะไรก็ช่วยอะไรไม่ได้ล่ะครับครับนั่นก็คือชีวิตหนึ่งที่เอามาเล่าเป็นบทเรียนนะครับให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้ พูดถึงเรื่องของการพนันเนี่ย คนเราสมัยนี้ชอบเล่นการพนันกันจริงๆไม่แต่สมัยนี้ละสมัยก่อนก็ยิ่งหนัก แม้แต่ในงานบุญงานกุศลก็มักจะมีการพนันเข้าไปแทรกเป็นยาดำกันแทบทุกงาน โดยเฉพาะงานศพ ก็อ้างว่าเพื่อจะเป็นเพื่อนเจ้าภาพเพราะมันเงียบเหงาโศกเศร้าว้าเหว แล้วแต่จะสรรหามาอ้าง บ้างก็ว่าช่วยหาเงินถอนทุนให้จะเอายังไงอ่ะ วัดไหนมีศาลาธรรมสังเวชสำหรับตั้งศพโดยเฉพาะก็ไม่ค่อยประเจิดประเจ้อ ถ้าไม่มีก็ตั้งบนศาลาการประเรียนเล่นกันทั้งกลางคืนบางทีถึงกลางวันรุ่งขึ้นก็มี ทั้งที่ทางวัดก็ไม่เคยเอออด้วย จะขัดก็ใช่ที่เพราะมันเป็นประเพณีที่เคยตัว อันดับหนึ่งคือไฮโลรองลงมาก็ป๊อกเด้งปิดท้ายด้วยรูเล็ตหรือว่าจานผีอันนี้จะช่วยให้บรรลัยได้เร็วจริงๆถึงแม้ว่าจะรู้ว่าการพนันขันต่อให้โทษขนาดไหนแต่หลายคนก็ชอบเพราะความโลภในสันดานหวังจะรวยทางลัด ส่วนความฉิบหายนั้นไม่คิด ถ้ามองอย่างผิวเผินก็เห็นแต่เพียงเสียทรัพย์ ความจริงยังมีผลพวงตามมาอีกหลายอย่าง เช่นพอเสียการพนันก็เที่ยวกู้เที่ยวยืมจำนำจำนอง เกิดหนี้สินรุงรัง เมื่อล่วงรู้ถึงทางบ้านก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งเป็นปากเป็นเสียงกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ ครอบครัวมีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นลุ่มลุ่มดอนดอนอดอดอยากอยาก แทนที่จะมีความผาสุกตามอัตภาพกลับมีแต่ความรุ่มร้อนขุ่นข้องหมองใจเหมือนกับไฟสุมขอนเร้ารุม บางครั้งก็เกิดวิวาทบาดหมางระหว่างผู้เล่นด้วยกันอันเนื่องมาจากความคดโกงแก่งแย่ง จนถึงแก่ความตายก็มี นักพนันมีสองประเภทคือผู้ที่เล่นโดยการแทงอย่างเดียว อีกประเภทหนึ่งก็คือผู้ที่เล่นโดยการยักคำว่ายักเนี่ยคงจะมาจากยักย้ายถ่ายเท เช่นสมมุติว่ามีคนแทงไฮโลในช่องที่สี่ คนยักก็ หยิบเอาเงินไปแทงในช่องอื่นที่เห็นว่าน่าจะขึ้นหรือออก สมมุติว่าเป็นช่องสองถ้าไฮโลขึ้นสอง ช่องสี่ไม่ขึ้น คนยักก็จะมีโชคถึงสองต่อคือได้ทั้งเงินที่ตัวเองไม่ได้ลงทุนลงแทง เพราะว่ายักเข้ามากลับได้จากเจ้ามือที่จ่ายให้เพราะแทงถูกอีกด้วย ถ้าขึ้นสี่ตรงที่เจ้าของเงินเขาแทงไว้ ส่วนสองที่ยักไปแทงนั้นไม่ขึ้น คนยักก็ต้องจ่ายให้เจ้าของเงินแทนเจ้ามือรวมทั้งทุนเดิมที่ยักเข้ามาด้วย ถ้าขึ้นทั้งสองประตูคือสองและสี่คนยักก็ไม่ได้ ไม่เสียเจ้ากันไปคือตนเองก็ได้แต่ต้องเอาไปใช้ให้กับเจ้าของเงินเท่าๆกัน ถ้าไม่ขึ้นเลยทั้งสองประตูคนยักก็ไม่เสียอะไร การวิวาทบาดหมางส่วนมากมีเหตุมาจากการยักนี่แหละทำให้เข้าใจผิดกันบ้างตั้งใจโกงบ้าง ซึ่งคนยักเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายโกง ยักเข้าไปแทงผิดก็ไม่อยากจะเสียเงินอะไรทำนองนั้น ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อเกือบ40 ปีที่ผ่านมา ที่วัดในชนบทแห่งหนึ่งมีการตั้งศพบนศาลาการประเรียนเพราะว่าไม่มีศาลาธรรมสังเวช ซึ่งงานประเภทนี้ก็มักจะมีการพนันควบคู่กันไปตามสมัยนิยม นั่นก็คือการเล่นกำถั่วกับไฮโลบนศาลาการประเรียนในเวลากลางคืนเล่นกันอย่างโจ๋งครึ่ม โดยไม่หวั่นเกรงเจ้าหน้าที่เพราะว่าอยู่ไกลอำเภอ การคมนาคมก็มีแต่ทางเกวียนหรือว่าการเดินเท้าเท่านั้น และสิ่งที่เป็นหลักประกันความปลอดภัยก็คือผู้ใหญ่บ้านอิทธิพลของที่นั่นเป็นเจ้าของบ่อนเสียเอง คืนนั้นมีนักพนันต่างถิ่นชื่อนายทิมรวมอยู่ด้วย หมอนี่เป็นนักพนันแล้วก็นักเลงหัวไม้ไม่เกรงกลัวใครมีการพนันที่ไหนเป็นต้องเห็นเจ้าทิมที่นั่น ตกดึกปรากฏว่าเกิดมีปากเสียงระหว่างเจ้ามือไฮโลกับเจ้าทิม สาเหตุก็เพราะเรื่องยักษ์ตามเคย เจ้ามือหาว่าเจ้าทิมเป็นคนยักษ์แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินฝ่ายเจ้าทิมก็ว่าเปล่าเพราะผู้ยักษ์มีหลายคนจึงทำให้เกิดการสับสน ผู้ใหญ่ฟื้นตัดสินให้เจ้าทิมเป็นคนชดใช้แต่มันไม่ยอม คงยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่ได้ยัก ผู้ใหญ่ฟื้นถือว่าเป็นใหญ่ในที่นั่นก็เลยบังคับแต่ว่าเจ้าทิมไม่เคยกลัวใคร ก็เลยเกิดโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนจนถึงกับขั้นท้าทายจะลงมือลงไม้กันให้ได้ ทำให้ผู้ใหญ่ฟื้นเป็นเดือดเป็นแค้นยิ่งนักแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรลงไปเพราะอยู่ต่อหน้าผู้คนเป็นสิบ เรื่องก็เลยสงบลงโดยปริยายแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเล่นกันต่อไป ตกดึกขณะที่กำลังขับเคี่ยวในเชิงพนันขันต่อกันอย่างเคร่งเครียดนั้นเสียงปืนก็ดังลั่นศาลา วงพนันแตกฮือไปคนละทางเหลือแต่ร่างของชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดคาวงไฮโล เมื่อจับพลิกหงายก็ปรากฏว่าคือเจ้าทิมนั่นเอง ถูกยิงที่ท้ายทอยตายคาที่คงโดนในระยะเผาขนจนเลือดไหลนองไปตามพื้น ทุกคนในวงต่างก็รู้ดีว่าเป็นฝีมือของใคร ผู้ใหญ่ฟื้นบงการให้หามศพเจ้าทิมไปทิ้งไว้ชายป่าริมทางเกวียนอันเป็นที่เปลี่ยวใกล้ป่าช้าห่างบ้านผู้คน ส่วนในที่เกิดเหตุก็ล้างเลือดจนเอี่ยมอ่อง รุ่งขึ้นก็ทำการชันสูตรพลิกศพในคดีถูกลอบยิงที่ชายป่าริมทางเกวียนโดยไม่ทราบสาเหตุ ทุกคนต่างก็ปิดปากเงียบเพราะว่าธุระไม่ใช่ ประกอบกับผู้ตายเป็นคนต่างบ้านไม่ใช่ญาติโยมอะไร บางก็สมน้ำหน้าเพราะเจ้าทิมอยากจะเล่นโกงดีนัก เป็นเหตุการณ์หรือว่าบาปกรรมที่เกิดจากการพนันแท้ๆโบราณเชื่อว่าเมื่อครบ7 วันวิญญาณของผู้ตายจะรู้สึกตัวว่าตนนี้ได้จากโลกนี้ไปแล้ว จึงมักสำแดงให้ญาติมิตรหรือใครต่อใครเห็นเป็นครั้งแรกเพราะความคิดถึงห่วงใยหรือว่าอาฆาตแค้น ก็แล้วแต่สาเหตุที่เคยมีต่อกัน วันนั้นผู้ใหญ่ฟื้นไปธุระค้างคืนต่างถิ่น ตกดึกภรรยาแกฝันเห็นเจ้าทิมมายืนทะมึงทึง ร่างกายชุ่มโชกไปด้วยเลือดสดๆเหมือนกับในวันเกิดเหตุไม่ผิดเพี้ยน เอ่ยปากถามว่าผัวแกไปไหน ภรรยาผู้ใหญ่ก็ตอบบอกไปต่างบ้านดีแล้ว บอกมันด้วยข้าต้องเอาชีวิตใช้หนี้3 รายรวมทั้งตัวมันด้วยแล้วก็หายวับไป ภรรยาก็เลยตกใจตื่นเมื่อผู้ใหญ่ฟื้นกลับมาก็เล่าความฝันให้ฟัง ถึงจะไม่เชื่อถืออะไรแต่ผู้ใหญ่ฟื้นก็อดระวังตัวไม่ได้ ออกจากบ้านคราไหนเป็นต้องพกปืนเพราะว่าศัตรูอื่นก็มี แต่เรื่องความฝันก็ไม่เป็นความลับได้ตลอดเพราะว่าภรรยาผู้ใหญ่ฟื้นอดจะระบายให้คนใกล้ชิดฟังไม่ได้ก็เล่าขานกันต่อต่อไปจนล่วงรู้กันทั่วทั้งตำบล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในระหว่างเข้าพรรษา พอออกพรรษาทางวัดก็จัดงานทอดกฐินกลางคืนมีลิเกฉลอง ผู้ใหญ่ฟื้นพร้อมสมุนรอบข้างก็เดินตรวจตราไปมาในบริเวณงานเพราะเกรงภัยตามความฝันของภรรยา ใกล้เที่ยงคืนเสียงปืนก็ดังมาจากทางหน้าโรงลิเกด้านนอก ผู้คนลุกฮือยังกระพึ่งแตกรัง ต่างก็คิดว่าผู้ใหญ่ฟื้นเนี่ยเสร็จแน่ๆเปล่าหรอก คนถูกยิงกลายเป็นเด็กหนุ่มอัธยาศัยดีไม่เคยมีเรื่องราวกับใครที่ไหนมาก่อนเลย สาเหตุก็เพราะว่าผู้มีอิทธิพลต่างถิ่นคนหนึ่งมาเที่ยวงาน ถูกลอบสังหารในขณะกำลังยืนดูลิเก จากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่เข้าใจว่าผู้ยิงคงจะเล็งที่ขมับของผู้มีอิทธิพล พอดีเจ้าตัวหันไปหัวเราะตัวตลกลิเกกระสุนปืนก็เฉียดใบหูไปนิดเดียว เลยไปเจาะขมองของเด็กหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายที่ยืนถัดไปตายคาที่ การตายครั้งนี้ทำให้โจทย์ขานกันว่าจะต้องเกิดจากความพยาบาทของวิญญาณเจ้าทิมในความฝันนั่นแน่ๆบางก็ถึงก็ตั้งปัญหาคาดการล่วงหน้าว่าศพที่สองจะเป็นใครต่อไป ล่วงไปค่อนปี ครูใหญ่โรงเรียนที่วัดนั้นก็จัดงานเพื่อหาทุนซื้อโต๊ะและเก้าอี้นักเรียนที่ขาดแคลน ถึงจะถูกห้ามปรามเพราะเกรงจะเกิดเหตุก็ไม่เชื่อ แกขอความร่วมมือจากทางตำรวจให้ส่งเจ้าหน้าที่มาถึง6คน จัดชายฉกรรจ์ที่มีฝีมือเป็นสายตรวจสมทบในงานอีก6คนเพื่อให้คนมาเที่ยวเกิดความอุ่นใจ นอกจากมีลิเกแล้วก็รำวงแล้วก็ยังหาช้างมาให้ขี่ชมงานถึง5เชือก ตอนกลางวันช้างก็จะเล่นกีฬาแข่งขันกันให้ชมอีกด้วย บ่ายวันเริ่มงานยังไม่ทันจะเปิดงาน ปรากฏว่าช้างพังเชือกหนึ่งก็เกิดอาการเสื่องซึมไม่ยอมกินอาหาร ก็เลยเอาไปพักไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่กลางทุ่งเหนือวัดราวๆ3เส้น หนักเข้าก็ล้มลงนอนหายใจแผ่วแผ่วมีทีท่าว่าอาการหนัก เจ้าของช้างบอกว่าก่อนหน้าไม่เคยเจ็บไข้อะไรเลยอยู่ๆก็เกิดป่วยขึ้นมาอย่างกระทันหัน ตกเย็นช้างก็ตายผู้คนก็แห่ไปดูกันแน่นขนาดยังกษัตริย์ประหลาดเพราะเคยเห็นแต่ช้างเป็นส่วนช้างตายนั้นเพิ่งเคยเห็น จนถึงกลางคืนยังมีแสงไฟวับวับแวมแวมที่ศพช้าง กระทั่งงานเลิกเพราะว่าคนดูไปกันไม่ขาด ช้างตัวที่ตายทำให้เด็กๆมีรายได้ไปด้วยคือการถอนขนหางช้าง เอาไปขดทำแหวนสำหรับสวมนิ้วกันเสนียดจันไรตามความเชื่อถือหรือว่าคติเก่าๆราคาวงละ1 บาทนะยังไม่พอขายเลยจนบางคนดอดไปถอนขนหางควายเอามาขดขายก็มี ปลอมเป็นหางช้าง เจ้าของช้างบอกกับผู้ใหญ่ฟื้นว่ายังฝังไม่ได้ ต้องไปนำหมอมาทำพิธีสะกดซะก่อน อย่างช้าไม่เกินวันมะรืนเพราะถือว่าถ้าฝังศพช้างโดยไม่มีหมอคอยทำพิธีกำกับจะเกิดอาเพศถึงแก่ชีวิต เจ้าของช้างหายเข้ากลีบเมฆไปเลยจนศพช้างเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นเป็นแรมเดือน คงคิดว่าเรื่องอะไรจะกลับไปกลับมาให้เสียแรงเสียเวลาเสียเงินแค่ช้างตายก็แย่อยู่แล้ว ตอนเย็นถ้าลมพัดพระจะต้องออกจากวัดไปอยู่ตามบ้านหรือว่ากลางทุ่งเหนือลม หนีกลิ่นเหม็นผืนนาตรงนั้นต้องปล่อยร้างเข้าไปทำไม่ไหวเหม็นเน่าช้างตาย สองศพผ่านไปนี่ศพสุดท้ายก็เห็นจะไม่แคล้วผู้ใหญ่ฟื้นชาวบ้านเขาว่ากันอย่างนั้น ต่อมาถ้ามีงานวัดผู้คนจะหลงเหลงทุกครั้งพวกที่มาเที่ยวก็จะคอยหวาดระแวงงานก็เลยจืดชืดไม่เป็นสับปะรด ที่น่าขำก็คือไม่ว่าผู้ใหญ่ฟื้นจะย่างกรายไปทางไหนผู้คนเป็นต้องถอยออกห่างราวกับเห็นแกเป็นตัวเสนียดจันไร จนไม่อยากจะผ่านไปใกล้ๆแต่ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรอีกนี่คือบาปกรรมที่ทำให้ผู้ใหญ่ฟื้นหาความสบายใจไม่ได้เลย วันเวลาล่วงไปจนใครๆเกือบจะลืมเรื่องความฝันนั่นกันหมดแล้ว นอกจากผู้ใหญ่ฟื้นที่ยังพกปืนแจไม่ยอมไปไหนตามลำพัง บ่ายวันนั้นแกกับลูกน้องคู่ใจกลับจากล่าสัตว์หิ้วนกมาด้วย3 ตัว ผ่านบ้านคนชอบพอกันเขากำลังตั้งวงเหล้าที่กลางนอกชานแล้วก็ตะโกนเชื้อเชิญก็ขึ้นไปร่วมวงด้วย วางปืนแก๊ปไว้ข้างๆส่วนลูกน้องก็นั่งแมะลงใกล้ๆไม่ยอมห่าง อันว่านอกชานสมัยนั้นทำกันง่ายๆเพราะว่าไม้ไผ่ ป่ามีอุดมสมบูรณ์ คือเอาไม้ไผ่ทั้งลำวางเรียงกันขนาบให้แน่นแต่ก็ยังมีร่องระเกะระกะอยู่ทั่วไปเพราะไผ่ป่าลำมันไม่ค่อยตรง ตกเย็นผู้ใหญ่ฟื้นก็ออกปากลาคว้ากระบอกปืนลุกขึ้นยืนเสียงเปรี้ยงแกหงายหลังตึงไม่ร้องเลยสักแอะ กระสุนเจาะเข้าใต้คางอย่างถนัดถนีเลือดไหลไม่ต่างกับเจ้าทิมเมื่อปีก่อนโน้น ไม่มีใครทำอะไรแกหรอกเพราะตอนที่ลุกขึ้นคว้าปลายกระบอกปืนนั้นบังเอิญพานท้ายมันพลาดลงร่อง นกปืนที่ครอบแก๊ปก็เลยกระแทกกับพื้นเลยลั่นเปรี้ยงใส่แกพอดี โอ้กัมมุนาวัตติโลโกนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นไปได้จริงๆครับ